พี่ๆทหารไทยควรรู้จักสิ่งนี้ครับ ตัวนี้มีประโยชน์มากครับทุกคน ตัวนี้เขาสามารถใช้เป็นแบตเตอรี่สำรองได้นะครับ ก็คือถ่านไฟฉายถ่านรีโมทบ้านเราขนาด 2A นะครับ เอามาใช้ต่ออนุกรมกัน 4 ก้อนแบบนี้นะครับ เราสามารถชาร์จแบตมือถือได้ครับทุกคน วิธีทำวิธีใช้งานและปลอดภัยไหมมาฟังกัน เวลาเกิดเหตุการณ์น้ำท่วมแบตเตอรี่หมดเกิดเหตุฉุกเฉิน ผมเชื่อว่าทุกคนต้องมีถ่าน 2A แบบนี้ไว้ในบ้านแน่นอนครับ ไม่ว่าจะถ่าน 2A แบบไหนนะครับ ไม่ว่าจะเก่าหรือใหม่เราสามารถหยิบมาใช้งานได้เลยนะครับ ต้องย้ำนะครับว่าเอาไว้ใช้ในยามฉุกเฉินเท่านั้นนะครับผม ปกติอะแดปเตอร์มือถือเรานะครับเขาก็จะเขียนไว้ตรงอะแดปเตอร์นะครับว่าเริ่มต้นอยู่ที่ 5 โวลต์ 3 แอมป์นะครับ และ fast charge นะครับจะอยู่ที่ 9 โวลต์ 3 แอมป์นะครับ ซึ่งถ่าน 2A ของเรานะครับจะอยู่ที่ 1.5 โวลต์ เวลาเราต่ออนุกรมกัน 4 ก้อนก็จะได้อยู่ที่ 6 โวลต์นะครับ ซึ่งบอกเลยว่ายังไงก็สามารถชาร์จมือถือได้แน่นอน 100%
ขั้นตอนแรกให้ทุกคนเตรียมถ่านเป็นถ่านรีโมท 2A นะครับขนาด 1.5 โวลต์วิธีเชื่อมต่อเราก็จะต่ออนุกรมกันแบบนี้นะครับขั้วบวกชนขั้วลบต่อกันแบบนี้ทั้ง
วิธี ใช้
4 ก้อนเลยนะครับแล้วเราก็หาอะไรก็ได้นะครับพันกันให้แน่นให้ติดกันให้สนิทห้ามขยับนะครับ
แล้ว หลังจากนั้นให้เราเตรียมสายที่เราจะใช้งานนะครับ ฝั่งที่เราจะเก็บไว้คือฝั่งที่เชื่อมต่อกับมือถือนะครับ และอีกฝั่งหนึ่งเชื่อมต่ออะแดปเตอร์ตรงนี้ให้เราตัดนะครับผมตัดเสร็จแล้วปอกสายออกมาแล้วเราก็จะเจอสายลักษณะนี้นะครับ จะมีสาย 5 เส้นด้วยกันนะครับ วิธีต่อ iPhone นะครับผม วิธีต่อ iPhone เนี่ยให้เราใช้นะครับ สีเขียวกับสีขาวนะครับ พันติดกันแบบนี้นะครับ นี่ครับ ให้พันติดกันแบบนี้นะครับ ให้พันไว้ติดกันแบบนี้ แล้วก็ฝั่งขั้วบวกนะครับผม แดงบวกนะครับ ขั้วบวกเราดูที่แบตเตอรี่เราก็จะมีเครื่องหมายบวกบอกเลยนะครับ ฝั่งบวกนะครับ ให้แดงต่อบวกนะครับ แล้วก็ดำเนี่ยต่อลบนะครับผม ให้ต่อในลักษณะนี้นะครับ เนี่ยครับ แค่นี้นะครับผม ในการชาร์จเราก็สามารถชาร์จได้แล้วนะครับผม ไม่ว่าจะเป็น Type C หรือ Lightning เราก็ทำเหมือนกันนะครับในระบบ Apple และในส่วนของ Android นะครับผม ต่างกันแค่ตรงนี้ครับ เราไม่ต้องต่อสายชุดนี้ครับ เราใช้แค่สีดำกับสีแดงนะครับ แดงบวกดำลบแค่นี้ครับผมก็สามารถชาร์จได้แล้ว และตัวนี้เป็น iPhone 14 Pro นะครับผมที่ผมจะทดลองนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ สีเขียวสีขาวให้ต่อกันนะครับ ในระบบของ Apple นะครับผม หลังจากนั้นนะครับของ iPhone 14 Pro เนี่ยเขาจะเป็น Lightning ผมก็จะใช้หัวต่อแบบนี้นะครับผมมาชาร์จกันนะครับ นี่ครับ เนี่ยครับสามารถชาร์จได้แบบนี้เลยครับ ขึ้นชาร์จแบบนี้เลยนะครับผมในส่วนของ Android นะครับ เราไม่ต้องเชื่อมต่อตัวนี้นะครับ ให้เราดึงออกแบบนี้ได้เลยนะครับ ใช้แค่สีนี้ครับผมใช้แค่ดำกับแดงนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราทดลองชาร์จกันนะครับ อันนี้ผมใช้เป็นแท็บเล็ตนะครับ เป็นแท็บเล็ตหัวเว่ยนะครับผม เนี่ยครับเขาขึ้นชาร์จแบบนี้เลยครับทุกคนนี่ครับ นี่ ขึ้นชาร์จแบบนี้เลยนะครับ สามารถชาร์จได้นะครับ ทดลองกับมือถือนะครับ ตัวนี้เป็นมือถือ Realme นะครับ จะเป็นแบบ Type C นะครับ ตัวนี้ นี่ครับ ขึ้นชาร์จแบบนี้เลยนะครับ ทุกคนนี่ครับ
และนี่คือค่าที่วัดออกมาได้นะครับ ทุกคนบอกเลยว่าใช้งานได้นะครับ สามารถใช้เป็นแบตสำ